กระบวนการการทำผ้าไหมเนาะทุกกระบวนการอ่ะ ผมว่ามันคือวิถีชีวิตครับ สวัสดีครับ นายพิพัฒน์คำมณีนะครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ อ่าเป็นทายาทร้านอรสา ไหมไทยครับ แรงจูงใจครั้งแรกนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยคือเรียนจบมาใหม่ๆเนาะวัยรุ่นทุกคนนะเนาะครับ มันก็จะมีความ ความไฟแรงอะนะครับ เราจะไม่ทำงานที่บ้านเราจะใช้ วิชาที่เราเรียนมาร่ำเรียนมาเนาะเราก็จะเอาไปออกประกอบอาชีพอะไรครับ ก็ได้ไปประกอบอาชีพต่างๆ ก็อย่างเป็นลูกจ้างรายวันบ้าง เป็นอะไรบ้างครับ เป็นครูบ้างนะครับ ครูสอนแรงงานภาษาบ้าง วันหนึ่งมาก็เราก็เกิดมีคำถามในความไฟแรงของเราแหละ เราก็เกิดคำถามว่า เรายังจะใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่เหรออย่างเงี้ยครับ เออทำไมเราไม่ทำงานที่บ้าน ทั้งที่เราก็โตมากับผ้าไหม หรือว่า เราก็ ทำงานคลุกคลีอย่างเงี้ยเราได้สัมผัสมาอยู่แล้ว ถึงมันจะไม่มากแต่เราก็ได้สัมผัสอยู่แล้วเนาะ ตั้งแต่วันนั้นเราก็กลับมาทำครับ ตอนนั้น Facebook กำลังมาเพจ Facebook กำลังมาเราก็เลย สร้างเพจ Facebook ทำ Facebook ของร้านผ้าไหมครับ แล้วก็เริ่มเอาผ้าของแม่เนี่ย สร้างเรื่องราวสตอรี่ต่างๆ แล้วก็เอาไปขายเป็นทางออนไลน์อย่างเดียวเลยครับ ตอนนั้นคือการทำงานกับแม่เนี่ยเราจะต้องรู้มือของแม่ด้วย รู้จังหวะของแม่ด้วยเนาะเราต้องรู้หมดทุกทุกอย่างครับ แต่เราบางบางขั้นตอนเราก็ไม่ได้ทำเอง แต่ว่าจะมีขั้นตอนที่เราทำเป็นหลักๆอยู่แล้วเนี่ยจะมีขั้นตอนในการกอไหมกับการเดินเส้นยืนนะครับ ที่แบงค์ทำเป็นประจำก็คือทำทุกวันทำมาได้สัก สองสาม ปีแล้วครับ ก็คือ เส้นยืนต่างๆในผ้าจะเป็นผลงานของแบงค์เองครับ แต่ว่า มีการเรียนรู้งานเพิ่มเติมกับคุณแม่บ้าง เพราะเราอีกหน่อยเราก็ต้องทำให้เป็นทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือมันก็ต้องสืบสืบไปเนาะอย่างคุณแม่เขาก็มีอายุขึ้นทุกวันเงี้ยเราก็ต้องจำเป็นจะต้องมาเรียนรู้งานให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการกอไหมนะครับ การกอไหมคือการนำ เส้นไหมที่มามาเป็นลอนแบบนี้ครับ เอามาใส่อ่าระวิงเนาะ เพื่อกอใส่หลอด เราจะเอาหลอดตัวที่เรากอนะครับ เอาไปใส่ อุปกรณ์ของการทำเส้นแนวตั้งหรือเส้นยืนนะครับ เป็นเส้นโครงสร้างต่อไปเนาะ สาวไหมนะครับสาวไหมคือการกำหนดความยาวของเส้นไหมแล้วก็กำหนดจำนวนไหมเพื่อจะเอาไปใส่ หน้าผ้าเนาะเราจะไปใส่ขั้นตอนต่อไปนะครับพูดง่ายๆ คือขั้นตอนนี้เนี่ย ใจความสำคัญหลักของความสำคัญของเขาก็คือ หนึ่งการที่เราจะต้องกำหนดความยาวของตัวไหมทั้งหมด อ่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าม้าเดินด้ายเนาะคือมันเป็นเหมือนกับว่าตัวกำหนดความยาวของ เส้นไหม การกำหนดความยาวเส้นไหมเนี่ย ระยะของหลักหนึ่งไปหลักหนึ่งนะครับมันจะเท่ากับห้าเมตรแต่ว่าเราจะเอา เราจะเอาความยาวเท่าไหร่ของของเส้นไหมเราก็คูณไปครับอย่างเราตอนนี้เราจะเอาห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรเนี่ยมันก็จะได้อยู่ห้าหลักเนาะ ตัวนั้นไม่เกี่ยวนะครับตัวนั้นจะเป็นตัวปล่อยฟรีตัวเข้าไขว้ แล้วก็พอเราสาวไปเนี่ยเราเดินไปไปเรื่อยๆนะครับครบจำนวนหลักที่เราต้องการแล้ว ขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการนำเอาเส้นไหมที่เราเดินไปนะครับเรียงเป็นไขว้ใส่ตัวนี้ครับเขาควายเนาะผมจะเรียกเขาควายตลอดการเรียง เส้นไหมใส่หลักเนี่ย มันต้องใช้เหมือนกับว่าเราต้องทำบ่อยๆครับเพราะว่าแต่ละคนน่ะจะกวักไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูครับว่าการกวักไขว้หรือการเอาเส้นไหมเรียงเส้นไหมเนี่ยใส่ในเขาควายที่เราเรียกนะ ทำยังไงเนาะครับเดี๋ยวลองมามาดูกัน อันนี้ก็เริ่มจากการเดินนะครับ จากหลักหนึ่งไปหลักหนึ่ง การเดินเราจะ อ่า ของผมจะกำหนดให้เว้นหลักเป็น ห่างกันสองหลักครับห่างกันสอง เพื่อให้เกิดความเห็นที่มันเห็นเห็นชัดๆนะครับมันจะไม่ไม่ใกล้กันมากเกินไปไม่ห่างกันมากเกินไป พอเราเดินถึงหลักสุดท้ายแล้วเราก็จะเอาเข้าไขว้ตัวนั้นเนาะ พอเราเข้าไขว้ครับ เราก็ต้อง กวัก กวักในลักษณะนี้ครับคว่ำมือ คือกวักไขว้อันเนี้ยกวักไขว้ เก็บไขว้ เพื่อจะเอาไปใส่หลักเนี่ยเรียงการเรียงเส้นไหมนั่นแหละ มันคือการเรียงเส้นไหมครับ จากที่เราได้เดินเส้นยืนจากตรงนี้นะครับเราก็จะโยกทั้งหมดที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นะครับมาไว้ในขั้นตอนนี้ โดยการขั้นตอนนี้เราจะเอาไว้ ใจความสำคัญคือเราจะเอาจากไหมที่เราเดินเมื่อกี้ มาใส่ฟิล์มตัวนี้ครับ เพื่อจะแผ่มันออกเนาะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้มันก็จะมีตัวนี้ครับเป็น จุดสำคัญเขาเรียกว่า copy มันจะเป็นตัวบีบ เส้นไหมให้มัน อยู่ในร่องของมันเนาะ
อันนี้จะเป็นการเรียงเส้นไหมใส่ปันหวี เป็นขั้นตอนที่ต่อมาต่อมาจากการสาวไหม เพื่อที่จะเข้าหัวม้วน อันนี้ เข้าม้วนไหมเพื่อที่จะเอาไปเก็บตะกอเขาย่ำ เข้าทีละเส้น ปันหวีทั้งหมดนี้มีอยู่ สองพัน เส้น รวมแล้วก็เป็น สี่พัน รูไหนมีสองเส้น
จากที่เราทำขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยคือหน้าผ้า หน้าผ้าคือตัวที่เรา เอาไปใส่เรียงเมื่อกี้ที่เรากวักไขว้อะ อันเนี้ยมันจะมาเป็นตัวนี้ โดยมีอันเนี้ย ล็อกไขว้ไว้ที่เรากวักเป็นเขาควายเมื่อกี้ครับ เราจะเอาตัวเนี้ยเป็นตัวแทนแต่ตอนนี้คือเราเรียงหน้าผ้าละ ครับหลังจากที่เรา ทำกระบวนการเส้นยืนแล้วนะครับหรือไหมโครงสร้างเรียบร้อยแล้วเราจะได้หัวม้วนตรงนี้ฝั่งนี้มานะครับเราก็เอามาประกอบเข้ากับกีครับ หลังจากนั้นเราก็จะเป็นกระบวนการในการทำร่วมกับกี่หมดแล้วนะครับ
จากการที่เราเอาหัวม้วนเข้าในกี่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตั้งหน้าผ้า หน้าผ้าเพื่อจะม้วนเส้นยืนเข้าไปนิดนึง เพื่อจะเรียงหน้าผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเก็บตะกอ เก็บตะกอเขาย่ำ เก็บตะกอเขาย่ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะวาง วางลายบนพื้นผ้า โดยที่ว่าเราอ่ะก็คือเอาลายวาง จุดกราฟก่อนจุดกราฟลาย เราจะกำหนดลายว่าลายเนี้ยเราจะเอาลายอะไร เราก็กำหนดลายบนสมุดกราฟแบบนี้นะคะ แบบนี้เรียบร้อย แล้วเราก็เอามาวางบนพื้นผ้า เพราะฉะนั้นการที่เราวางบนพื้นผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าวางลายเสร็จ เราก็จะมาเก็บตะกอลาย เห็นไหมครับ เก็บตะกอลาย เราก็จะเก็บเป็นไม้ไม้เหมือนที่เราวางลายบนพื้นผ้า โดยที่เราใช้ไม้เน็ต อ่า เราก็จะใช้ไม้เน็ตตัวเนี้ยเป็นตัวกำหนด เป็นตัวกำหนดในการวางลายอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราจะเอาแบบไหน เอาขึ้นขนาดไหน กี่ช่องไฟ กี่เส้น เราก็จะเอานี่เป็นตัวอย่าง แล้วเราก็มาวางบนพื้นผ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเก็บตะกอลาย แล้วก็ทอได้ สวัสดีค่ะ อรสาคำมณีจากร้านอรสาไหมไทยผ้ายกลำพูนค่ะ ปัจจุบันนี้ร้านอรสาไหมไทยได้ทำผ้ายกดอกลำพูน ร้านอรสาได้ภาคภูมิใจมากที่ครั้งหนึ่งได้ทำผ้าแล้วก็เข้าประกวด แล้วก็ได้รับรางวัลที่หนึ่ง ดีใจมาก แล้วก็ภาคภูมิใจมากจากผลงานที่เคยทำมาค่ะ ความภาคภูมิใจในลูกชายก็คือได้รับคัดเลือกเป็นทายาทหม่อนไหม ในชุมชนต้นแบบของกรมหม่อนไหมค่ะ จากที่เป็นลูกชายนะคะ น้อยคนนักที่จะมาหันมามองเส้นไหมใยไหมจากแม่ทำทุกๆวันค่ะ
น้องๆอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราทำผ้าเงี้ยมันดูไม่เท่มันดูไม่คูลมันดูไม่เฟี้ยวแต่ผมคิดว่าลองมาเปิดใจรับกับธุรกิจครอบครัวธุรกิจที่อยู่บ้านมันมันอาจจะไม่ได้ ร่ำรวยมากแต่ผมคิดว่ามันไม่ยากจนครับ